สวัสดีนะทุกคนวันนี้พวกเราจะมาทำ Civilization
ไม่ เล่น Minecraft ธรรมดา
เล่น อะไร โอเค ขาเรา ดีนะไม่เป็นแผลโคตรเจ็บอ่ะ แสบโอเคมา เริ่มกันเลย เราเข้ากันก่อน create สร้างโลก เคมา สร้างโลกนั้นหน่อย เคได้แหละ เริ่มกันเลย นี่เริ่มมาแล้ว เราเริ่มมาใน ป่านะ เราจะหาไม้ โอเคไม้เต็มหน้าเลย ขุดไม้ ก็ขุดอีก ยิ้ม โอเคมา แล้วก็ขุดไม้โอ้ยได้6อันแล้ว แล้วก็จะทำเป็น
ทำไม skin เธอเป็นแบบนั้นนะดี
ไม้ อะไร skin เธอก็เหมือนกันแหละ เป็นอะไรตัวอะไรไม่รู้ โอเคมา แล้วก็จะทำไม้
แล้วคือแฟนเธอดีจะสร้างบ้านหรืออะไร
แผนเราก็คือ จะไป ที่ Northern Expedition
นั่นไม่มีใน Minecraft มันดี
หมา
อะไรคือ Northern Expedition ทำไมถึงภูเขาไบโอมอ่ะ
ใช่ ไม่ เราจะไปที่ ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ หิมะ
อ๋อ อย่าลืมนะเธอต้องมีบูทส์
บูทอะไร เคขุดกันเลย
นี่เราน่าจะหาหมู่บ้านหรือไม่ก็สร้างบ้านนะเพราะว่าตอนกลางคืนนะ
ไม่เป็นไรแค่มีแกะก็พอแล้ว
จริงแต่ว่าเธอน่าจะทำบ้านนะที่แบบเพราะว่าบ้านจะสำคัญไม่ใช่แค่ปกป้องแต่ว่าสามารถวางหีบเผื่อกระเป๋าเต็มได้เพราะว่าในการขุดอะกระเป๋าเธอจะเต็มง่ายเธอก็ต้องไปสร้างบ้านแล้วก็วางกล่องเยอะๆที่บ้านแบบ
อ่า
แล้วก็ set spawn ที่บ้านอะที่เธอรู้ดีสุดอะ
โอเคแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วเราก็จะไปที่อื่น
เธอตัวเตี้ยเกินอะมินดี้เธอกระโดดขึ้นไม่ได้อะ
นั่นไงถึงหิมะแล้วจบ อุ้ยไม่ ยังไม่แค่นี้
ถึงแม้ เออรู้ป่ะขั้นบนหิมะไบโอมหิมะมีเออ <laughs> ตอนนั้นเธอพยายามขุดหินจากเราอะ
อุ้ยเจอหมา
มี iron อยู่สูงสูง ดิมดิเธอต้อง
หมาดุปะ
อย่าตีมันอย่าตีมันเธอต้องฆ่ากระดูกอะ
อ่า
แต่เธอต้องมีโล่ก่อนเธอถึงจะฆ่ากระดูกได้อะงั้นเธอตายแน่มินดี้ อย่าไปเลยขอร้อง
ไปไหน
เธออยากตกลงเป็นน้ำแข็งเหรอ เธออยู่ตรงนี้ไปก่อนเถอะสร้างบ้านก่อนสร้าง
อุ้ยเจอรังผึ้ง
หมู่บ้านไปดีไปดิเธอเจอรังผึ้งเหรอหมู่บ้านมากกว่าเปล่าไปดิ
โอเคมาขับไปกัน
ต้องปีนภูเขาอมดิ
มาแล้วต้องปีนภูเขาด้วย
แล้วเธอจะขึ้นไปยังไงเธอตัวเตี้ยมากเลยหรือเปล่า
ก็บินไง
เธอบินไม่ได้อมดีเธอไม่ใช่นก
เราจะตามทางเหลืองๆนี้ไป นี่ ใครแวบมาข้างบนนี้ได้
เออหมู่บ้านจะตกภูเขาอยู่แล้วอะ บ้านยังลอยได้อะโรมินดี้มันมีทางอยู่ข้างหลังเธอตั้งนานแล้วอะ
เธอจะให้เราบินขึ้นไปเหรอ อุ้ยดูดิ เจอกองไฟด้วย
เดินไปแต่ดีคิว ได้แล้ว
โอ๊ยน่ากลัว อันนี้เพิ่งเริ่มเองนะทำไมเธอ จะทำให้เราตายเลยอะ
ไม่รู้ ดูดิ
อ๋อนี่ไงรังผึ้งที่ฉันบอก
เราไปสำรวจหมู่บ้านดิ
นี่คือรังผึ้งที่ฉันบอก
item bro น้ำเชื่อม
ทำไมมันกินไม่ได้อะ เจอ iron golem เราจะหา
อย่าไปไฟกับ iron golem เลยดีเธอน่าจะถูกโยนไป
สวรรค์ มีแค่บ้านเดียวมันเรียกว่าหมู่บ้านเหรอ iron golem กลัวน้ำเนาะ
เออตอนนั้นเราโยนมันลงไปในน้ำมันไม่มันหายตัวไปเลยอ่ะ น่าจะกลัวน้ำกว่าซอมบี้นะ
แม่
อุ้ย ทางเดินกลับบ้าน ไปไปดิ
นี่คืออะไรอ่ะ
ดองดองเดินไปดิดองมันจะฟาดหน้าเธอ
วิลโอ้ย ทำไมมันเป็นเบบี้
ตีเลยตีเลย เดี๋ยวนะ iron golem มัมดี
อุ้ยทำไมมีสองประตู
Diamonds
ชนะแล้ว
อะไรคือเปอร์เซ็นต์ในการได้ diamond เนี่ย
0.0.1%
กด shift ก็ได้นะตอนเก็บไม้อะ กดไปกด shift ค้างๆก็ได้นะ กด shift เห็นไหมจะเข้ากระเป๋าให้เลย นะรวมกลุ่ม
ได้นี่ด้วย
shovel หรือป่ะ shovel iron สามารถไปขุด diamond ได้นะหรือป่ะ
โกเลมอ่ะ มันไม่ฆ่าเราหรอกเนาะ
เออเธออาจจะแค่ทำพลาดไปนิดหน่อย มีบ้านอยู่บนภูเขาอะ เธอตัวเตี้ยเกินอ่ะดีเธอขึ้นทางปกติยังไม่ได้เลยอะ
เฮ้ยน้องเหมียวเฮ้ยมันติดดีแล้วดี
ตีดิ ตีดิตีดิ ดี
อาจจะขุด
เฮ้ยอันนี้ปลอดภัย ทำไมขุดที่ปลอดภัยอะเห็นไหม ไปดิไปดิ
มันมีไว้เพื่ออะไร
ออกไปเถอะดิ อย่าโดนเลื่อยดิ ตรงนั้นนะบ้านนั้นนะ เย้ยไม่เธอต้องเหยียบตรงเนี้ยมันดิเก็บเดินมาเก็บแล้วเดินมาเก็บอันเนี้ยมันให้แหล่งอาหารอะ ไปเดินท้องเก็บใกล้ๆ
ฉันรู้นะคุงฉันรู้
รถทำไมอ้อมไปอะ โอ้ เฮ้ยไม่ iron golem เขาชอบกินเบอร์รี่เธอหลอกล่อ iron golem เข้าไปในบ้านนี้ ทั้งแต่ iron golem เพื่อ tame ปกติมันชอบกิน
มันกินได้ด้วยเหรอ
iron แต่ว่าของชอบของ iron golem คือเบอร์รี่
ไม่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 
<laughs> พูดเล่น อันนี้เธอ ทำไมเธอไม่เริ่มเอา stone tools อะ
อ๋อ
ทุกครั้งที่มาหมู่บ้าน slacking หมดเลย
ฉันจะเก็บอันนี้ไปด้วย ทำไม
ไม่ได้จะขโมยทุกอย่างในหมู่บ้าน เธอจะ craft stone hoe เหรอ อ๋อ เธอขี้เกียจใช้มือขูด Sheesh. Blue. Yes. ทำไมเธอไม่ curse แล้วก็แบบ ขุดในบ้านอะ ตีตีเลยตีเลย อุ๊ย
ไม่มีเสียงตอบรับอ๋อก็โกเลมน่าจะอยู่ต้องอยู่ใกล้ๆวิเจอแกะ แม่
เพราะในหมู่บ้านก็มีบ้านอยู่ข้างหน้าเธอตั้งนานอยู่แล้วเนี่ย
วิเจอคน เจอวิเจอ โอ้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันอยู่ในเนี้ย
เฮ้ย ฟ้าเลยเหมาะกับอวตารเธอเลยอะ
เดี๋ยว
หยุดแรงดิ ทำไม Sweet dreams bro.
แต่ก่อนเธอบอกว่ามันนอนเตียงของวิลเลจเจอร์ไม่ได้
อ๋อเราไม่เห็นคุณเลย What the hell เธอน่าจะนอนตอนเช้าอะ
ทำไมเขาวางตรงเนี้ย
ไม่รู้เธอจะเอาบันไดไปทำอะไรทำไมเริ่มไปเอา iron อะ
เราไปสำรวจที่อื่นละ
เราเอาหูฟังใส่ ASMR ละ ไม่อะหูฟังเป็นของเรา เธอกินใหม่ดิ ASMR ดีมากเลยอะ
มากเลยเหรอ
อืม
เจอฟักทองอีกแล้ว เราจะไปที่ที่ทุกคน ไป
ก็คือกระโดดลงไปในลาวา
ไม่
ทำไมเธอไม่ไปหาถ้ำอ่ะ
ใช่ไง
หรือไม่ก็ขุดแบบขุดหา iron อะ Coal จะพูดจริงๆนะ coal ดีกว่า diamond เพราะมันเป็น fuel ที่ดีมากถึง late game
ฉันเจอ diamond ฉันก็ชนะเกมแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ดี
อ๋อใช่
ยังมี black diamond ไม่ดี
Ender Dragon
ยังมี black diamond อยู่ใน net อยู่ใน nether อะ black diamonds อะ
ไม่ใช่ต้องฆ่าEnder Dragon เพื่อชนะหรอ
อืม ก็แล้วแต่ แต่เธอไม่มีวันฆ่า Ender Dragon ได้หรอก
ตอนนั้นฉันเห็นเธอบอกว่า copper ดีมาก
เพราะเธอหน้าเหมือน copper ใช่ไงมันดี ใน mod นะ
ฉันขี้เกียจเก็บโฮโคแล้วอะ พอละ เราไปหา iron ดีกว่าโอ้ยเจอ iron แบบเยอะอะ
เอาดิ ขุดดิ iron อะเอาไป smelting ด้วย
โห เยอะมากเลยอะนะคุณ
โรนี่มันคือโดริโต้มดิมันไม่ใช่
God
iron
อะไรโดริโต้อะไรนะคุณ
อ่านสิ
ขนมเหรอโดริโต้
ไม่ มันคือแร่ที่กาก มันคือ stone กากกว่า stone มันแปลกหัวเธอเหมือน stone เลยดิ
เขาบอกว่าเอาก้อนหินกับอันนี้มา แล้วคงทำยังไงนะ
อะไรอะ
ทำอันนั้นยังไงนะ
Stone generator เหรอ
เออ
เอาทำไม
อ๋อใช่ แต่ว่าฉันมีที่ขุด OP ฉันจะใช้ ดิกจิตา กินอะไร ฉันหิว แล้วโค้งฉันอ่ะ <laughs> ไม่ได้ โอ้ยเนี่ยคุงเธอหลอกเราอ่ะมันบอกว่า
เพิ่งมาหลอกตอน5 ชั่วโมงต่อมาเนี่ยนะ
ก็เก็บจากไกลๆไข่นอกเป็นใกล้ๆ
ไปจบคลิปแค่นี้
โอ้ยอย่าเพิ่ง
บ๊ายบายทุกคนแล้ว
บ๊ายบาย